คนที่เลิกกันไปแล้วนะคะ คนที่ห่างหายจากความสัมพันธ์ของเราไปนาน นานมากนะ เลิกกันขาดเลยนะคะ คนคนนี้ เขายังรู้สึกเสียดายเราบ้างไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กับ random ในวันนี้หัวข้อ แฟนเก่าคนนี้ เขาเสียดายเราไหมหลังจากที่เลิกกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เขายังตามส่องนะคะ ไพ่บอกว่ายังตามส่องติดตามชีวิตเราอยู่ในเฟซนะ เอ้ย พูดชื่อไปแล้ว แอปสีฟ้านะ โลกออนไลน์ทุกแอปเลยได้นะคะ แต่ แต่ส่วนใหญ่จะชอบส่องเราผ่านแอปซะส่วนใหญ่นะคะ ชอบมองรูปเรา เราทำอะไรอยู่ไหน แล้วก็เหมือนช่วงนี้เราบางคนนะ อาจจะมีความรักครั้งใหม่ไปแล้วนะ นะคะ เราเองอาจจะมีคนรักใหม่แล้วนะ สิ่งที่เขาเห็น แล้วเขามองว่าตอนนี้ชีวิตเราดูดีขึ้นนะคะ หน้าที่การงานเราค่อนข้างที่จะมั่นคง และก็เป็นคนหน้าตาดีขึ้นนะคะ จากที่เมื่อก่อนเราอาจเราเราอยู่กับเขาเราอาจจะไม่ดูแลตัวเอง ปล่อยให้ตัวเองดูโทรมนะคะ อ้วนได้ อ่า นะ ตอนนี้หลังจากที่เราเลิกกับเขา เขามองว่าเราอะดูดีขึ้นนะคะ รูปร่างดีขึ้น มีการพัฒนาตัวเองแบบอย่างเห็นได้ชัด หลักๆเลยคือมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นมั่นคงนะคะ เหมือนเขามองว่าเราอะรวยนะ แล้วก็หน้าตาดีนะคะ หลังจากที่เลิกเขาไปนะ ส่วนตัวเขาเองนะคะ หลังจากที่เขาเลิกกับเรา ตอนนี้ชีวิตเขาค่อนข้างที่จะลำบากนะ เหมือนต้องสู้ปัญหาอยู่คนเดียว อืม และชอบมีคนว่าร้ายเขาลับหลัง อืม ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างเนี่ย เขาจะเจอคนประเภทนี้บ่อยมากนะ มีเพื่อนก็เพื่อนไม่ค่อยจะจริงใจกับเขาสักเท่าไหร่ หรือเขาอาจจะมีคนใหม่นะ และคนใหม่เนี่ยเขาไม่ได้ดีเหมือนเรา อืม คนใหม่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ toxic นะ toxic toxic มาก เพราะว่าจะชอบพูด พูดไม่คิดนะ พูดจาทำร้ายจิตใจเนี่ย เหมือนหมาที่มันคอยเห่าพระจันทร์เห็นไหม ความรู้สึกเขาแบบนี้เลยค่ะลูกดวง อยู่กับคนใหม่แล้วรู้สึกไม่ ไม่ปลอดภัย รู้สึกอึดอัดนะ รู้สึกจากคนที่ตัวโตๆอ่ะกลายเป็นตัวเล็กๆ เพราะว่าคำพูดของเขากดให้เขาไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ จะไปไหนทำอะไรก็ต้องรายงานเขาตลอดนะคะ เนี่ยมันเลยทำให้เขาแบกรับภาระค่อนข้างที่จะหนัก แล้วก็ไม่รู้ว่าภาระเนี่ยเมื่อไหร่มันจะหมดไปนะ เขาก็เลยไม่สบายใจเขาเลยมาส่องเราในโซเชียล มาส่องเราแล้วก็มีการเปรียบเทียบนะว่า เอ้ยทำไม เราถึงคิดผิดทิ้งเราไปเอาคนนั้นเนาะ หรือตัดสินใจเลิกกับเรา อืม แล้วดูชีวิตเราตอนนี้นะคะ มีแต่สิ่งดีๆ นะ คนรักเราก็ดูแล้วว่าเป็นคนหน้าตาดีนะคะ ภูมิฐานดี เจ้าของธุรกิจได้ หรือหัวหน้างานตำแหน่งสูงๆได้ มียศมีตำแหน่งนะ เขามองว่าเนี่ย คนรักของเราคนใหม่คนนี้ดูแลเราได้ค่อนข้างที่จะดีนะ เขามองมาแล้วเขาอิจฉานะคะ เพราะว่าเราอะ หนี้สินเราก็ถึงมีแล้วก็ แล้วก็มีการหมุนเวียนได้ผ่านไปได้นะคะ ปัญหาต่างๆนะ ไม่เหมือนกับเขานะ ปัญหารุมเร้า คนรักก็ ไม่ได้ดี เป็นคนรักที่พูดจา toxic อ่ะ เออ ชอบพูดเรื่องเก่าๆ เรื่องนานมาแล้วก็เอามาทะเลาะกัน อืม แล้วก็ชอบแอบหึงหวงเขาอะว่า เออ แอบไปส่องแฟนเก่าไหม วันนี้ไปทำอะไรที่ไหนไหม เลิกงานแล้วเป็นยังไงบ้าง อืม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความสัมพันธ์ของเขากับคนเก่าๆเนี่ยนะ เอ้ย กับคนใหม่ที่เขาไปเจอเนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เจาะลึกเข้าไป เนี่ยค่ะ มันมีแต่อุปสรรคปัญหา โดยเฉพาะเรื่องเงิน เหมือนคนใหม่ของเขาอ่ะ เข้ามาเพราะว่าผลประโยชน์ทางด้านการเงิน เป็นส่วนใหญ่ และเป็นเขาตัวเขาเองนะคะ ที่จะต้องเป็นผู้ผู้ให้อย่างเดียว ส่วนคนนี้ก็เป็นผู้รับนะ มันไม่สมดุลกัน นะคะ จากที่ว่าอยู่อยู่กับเรา เขาไม่เคยเปย์เราเลย ไม่เคยให้เงิน ไม่เคยช่วยเหลือเรา แต่ไปอยู่กับคนใหม่ ให้เงินเขาค่ะ ช่วยเหลือเขา สายเปย์ สายเปย์เหมือนอยากจะเอาชนะเราเนาะ ก็เลยไปทำดีกับคนใหม่นะ ให้เงินให้ความช่วยเหลือคนใหม่ โดยเฉพาะเรื่องทรัพย์สินเรื่องการเงินให้เขาให้จนหมดตัว จนแทบจะไม่มีเงินมาหมุนเวียนในค่าใช้จ่ายส่วนตัวเขาแต่ละเดือนอะนะ ตั้งแต่เขาเขาเจอคนใหม่นี้เขามีปัญหารอบด้านโดยเฉพาะเรื่องเงิน ที่แม่หมอเห็นนะ แล้วก็อึดอัดไม่สบายใจต้องรายงานทำอะไรต้องรายงานเขาตลอด จะแอบส่องเราก็กลัวว่าคนใหม่จะมามารู้เรื่องอีก จะมา ดุมาด่าเขาอีกว่ามาส่องเราทำไมนะ หรือบางทีไม่ได้ส่องอะแต่คนใหม่เขาจะชอบจับผิดนะนะ คนใหม่ที่เขาไปอยู่นะ ชอบจับผิดเขาทำให้เขาไม่เป็นตัวของตัวเองนะ เนี่ย คนใหม่ค่อนข้างจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อน นะเอาเอาแต่ใจอยากได้อะไรคือต้องได้เดี๋ยวนี้เลย เป็นคนที่รออะไรไม่ได้นะ แล้วก็พูดจาไม่คิดนะคะ พูดจา เอาแต่ตัวเราคนอื่นไม่สนนะคะ สิ่งที่เขาเจออยู่ตอนนี้ เขาแล้วดูนะคะว่าเขา จะตัดสินใจยังไงนะคะ หลังจากที่เห็นว่าชีวิตเราดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากนะ แล้วเราก็มีคนรักแล้ว นะ ดูว่าเขาจะทำยังไงต่อไป เขาก็ เอาจริงๆไหมเขาว่าอยากกลับมานะ อืม อยากกลับมาสร้างครอบครัว นะ อยากมาหา อยากมาเจอ ถึงขั้นไปบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ ว่าให้ช่วยหน่อย ให้ได้เจอกับเราอีกสักครั้งหนึ่ง และครั้งนี้เขาจะดูแลเราให้ดีที่สุด แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้นไง ไพ่เดทออกมาเตือน ไพ่เดทออกมายืนยันออกมาเตือนนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าเขาจะพยายามกลับมา สักแค่ไหน มันคือความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วนะ กลับมาเราก็ไม่เอานะคะ ต่อให้เขากลับมากี่ครั้งเราก็ไม่เอานะ เพราะเขาเป็นฝ่ายทำให้เราเสียใจนะ ทำร้ายความรู้สึกเราซ้ำซ้ำๆซากๆ จนเราทนไม่ไหว จนเราต้องออกมาเองในความสัมพันธ์ แต่ก่อนที่เราจะออกมาเนี่ยเราก็เจ็บมากนะ เจ็บ หนักพอสมควรน่ะ กว่าจะตัดใจจากคนคนนี้ได้ แล้วเราตัดใจได้เรามาเจอคนรักใหม่ ที่ดีกว่าเขา มีเหรอที่เราจะกลับไป เราไม่กลับค่ะ หลังจากที่เราไม่เอาเขาแล้ว ดูนะว่าเขาจะ รู้สึกยังไงนะ กับผลกรรมที่เขาได้ทำนะ แล้วก็คิดได้ในวันที่สาย อุ้ยเครียดค่ะ เครียดมาก เดี๋ยวแฮงแมนก็ออกมานะ เครียดเนี่ย แล้วก็ระแวง เหมือนเขาเป็นคนที่แบบคิดได้ในช่วงที่สายก่อนหน้านี้โอกาสเยอะมาก เขาไม่เคยเห็นคุณค่ามัน เราพยายามบอกเขาหลายรอบแล้ว ทางอ้อมก็แล้ว ทางตรงก็แล้ว แต่เขาไม่เคยเห็นค่าในสิ่งที่เราให้ ในสิ่งที่เราให้โอกาสเขา เขาไม่เคยรับมันไว้ นะคะ จนตอนนี้นะคะ เรา เขาขอโอกาสเรา เราก็ไม่เอาแล้วนะ จนเขารู้สึกเศร้าเสียใจนะคะ แล้วก็เหมือน จะรู้สึก ถึง ความผิดหวังนะ ที่ก่อนหน้านี้ได้ทำไว้กับเราอะ มันย้อนกลับมาหาตัวเขาแล้วนะ ทำให้เขาไม่สุขสมหวัง สาม- ไม่สามารถครอบครองในสิ่งที่เขาต้องการได้นะ กลายเป็นตัวเขาเองที่ต้องเผชิญกับ ความเหงา ผลกรรมนี้ที่ได้ทำไว้กับเรานะคะ ส่วนตัวเราเองนะคะ หลังจากหลุดพ้นจากเขาแล้ว เราก็จะมีชีวิตครอบครัวที่สุขสมหวัง ได้คนที่มีคู่ยังไม่ได้แต่งงานก็จะได้แต่งงาน ได้เจอสามีที่ดี คนรักใหม่ที่ดี มีลูกด้วยกันนะคะ ได้สร้างหลักปักฐาน มีครอบครัวที่สุขสมหวังด้วยกันนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ลูกดวงนะคะ ส่วนใครตรงไม่ตรงยังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ อ่า พิมพ์คอมเมนต์นะคะ เล่าประสบการณ์นะคะ ผ่าน คลิปแม่หมอได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากเปิดดวงหน้าที่การงานการเงินความรักนะคะ แม่หมอแนะนำให้จุดเทียนนะคะ จุดเทียนเปิดดวงชะตาขอพรครั้งใหญ่ในวันที่เก้าเดือนเก้านะคะ สามารถเข้ามาสอบถามในรายละเอียดเพิ่มเติมกับแม่หมอได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ผ่านแอปสีเขียวนะคะ ขอและขอให้ทุกคนนะคะ สุขสมหวังในความรักนะคะ แล้วก็อย่ากลับอีกนะคะ <laughs> ไปแล้วค่ะ